พี่นี่ยังไม่เจอเลยพี่นี่
ที่หัวหน้าตรวจการเลือกตั้งแต่ละที่
ไม่
ที่ประชุมเรื่องจากการเลือกตั้งที่ส่วนกลาง
ได้ครับ
ท่านก็เลยได้
โอเคครับเดี๋ยวสักครู่นึงครับผมโอเคครับไม่มีปัญหาครับ ครับหลบรถเลยครับอย่าติดขวาง ครับครับขอโทษครับ
ขวางรถเราไม่ได้ขวางตำรวจขวาง
ตัดเลยตัดเลยเอากรรไกรตัดเลย
เป้เลยเป้
ดูปริมาณคน เอารุ่นเก่าไม่เอาเหรอรุ่นเก่า
ก็ มีทางผู้อำนวยการเขาได้มอบหมายให้หัวหน้างานจัดการเลือกตั้งและพรรคการเมืองครับคุณศักดิ์สิทธิ์
หัวหน้างาน จัดการ
เลือกตั้ง
เลือกตั้ง
และพรรคการเมืองครับ
และ พรรคการเมือง
พอดีเห็นท่านทางท่านผู้อำนวยการแจ้งว่าจะมีทางผู้ประสานงานโทรไปนัดแล้วใช่ไหมโทรมาแจ้งแล้วแต่ท่านติดประชุมเรื่องเกี่ยวกับ
ขอชื่อท่านค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์ครับคุณศักดิ์สิทธิ์เพ็งอรุณประสาท
ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์ เพ็ง
อรุณประสาน
ตำแหน่งอะไรคะ
ประสาน
ครับผมตำแหน่งที่ก็จดไปแล้ว
ค่ะ
ใช่ก็ยืนตรงนี้แล้ว
ไม่ตามไปอารักขาท่านนะครูเหรอคะ ตอนนี้ปราศัยอยู่นะคะ
ไม่เป็นเลย3 นิ้วอ่ะจะชู8 นิ้วอ่ะ ก่อนได้ไหมปวดขาว่ะ ก่อนน่ะขายตั้งแต่จะเล่าให้ฟังก่อนขายคางคกทอดแล้วอ่ะ มันไม่เลยอ่ะ ไม่รู้ว่าไงทำไงเนี่ยบ้านเมืองประเทศไทยเนี่ย ต้องหาขยะ ใส่กระเป๋า
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวแป๊บเดียวได้ไหมพี่ อ๋อได้ครับนึกวนมาสารกลางก็ได้พี่ บน อ๋อไม่ได้ใช่ไหมพี่ไม่ไรครับไม่ไรครับเดี๋ยวพี่รอข้างหน้าเดี๋ยวพี่
น้องเตรียมหนังสือไว้ยัง
ครับผมครับ
ป่าดีกว่าครับ เดี๋ยวผิดพรบการชุมนุมสาธารณะนะครับ เรารักษาในกฎหมาย คสช. เป็นอำนาจเราเป็นผู้รักษาครับพี่น้อง
โอ้โห พี่บริการนี่อย่างนี้ รัฐบาลชอบ
ป้ายมา
เดี๋ยวหักอีกเดี๋ยวโต๊ะหัก
ขอบคุณมาก
อาสาสมัครเลยครับ
ไม่มาเป็นตำแหน่งเลยเนี่ย
ขณะนี้อยู่ที่ ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีนะคะ พี่น้องประชาชนนะคะ เครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรี ไม่ต้องการเลื่อนเลือกตั้งนะคะ คืนอำนาจให้ประชาชน กำหนดในวันที่พร้อมเลือกตั้งนะคะ
กกตพร้อมยังครับ
24 กุมภาพันธ์
ครับมาน้อง
พร้อมไหม
น้องมาพบกกตเลยส่งตัวแทนส่งหนังสือเลย
ครับผม ครับผมยื่นหนังสือเลยครับ
มาเลยมายื่นหนังสือเลย
เดี๋ยวขอเก็บภาพ
ขอเก็บภาพก่อน เดี๋ยวตกภาพ
หน่อยครับ เดี๋ยวจะไม่ได้ลงหน้าสี่
พี่น้องครับ ขอเสียงดังๆให้กกตได้ยินหน่อยครับไม่เลื่อน ไม่เลื่อน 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 พี่น้องครับวันนี้พวกเรานะครับเครือข่ายคนรุ่นใหม่และกลุ่มคนอยากเลือกตั้งต้องขอบอกว่าพวกเราขอยึดหลักนะครับตามคำพูดของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งที่ให้พวกเราไว้3รอนะครับ1ก็คือไม่เลื่อนเลือกตั้ง2ไม่ล้มเลือกตั้งแล้วก็3ไม่ยื้อ เลือกตั้งต่อไม่ยื้อคสช.อีกต่อไปไม่ต่ออายุนะครับเดี๋ยวพวกเรานะครับทั้งกลุ่มคนอยากเลือกตั้งและเครือข่ายคนรุ่นใหม่ของเราจะเดินทางเพื่อยื่นหนังสือต่อกกต.จังหวัดนนทบุรีนะครับเพื่อให้กกต.ได้รับฟังประชาชนคนนนทบุรีคนรุ่นใหม่นนทบุรีว่าพวกเราต้องการ 24 กุมภาพันธ์ใช่ไหมพี่น้อง โอเคครับ
เดี๋ยวขออนุญาตจะมาก็ไม่ครบค่ะเดี๋ยวเขาอุตส่าห์ตั้งใจมากันแล้วเดี๋ยวขอ
เป่าลูกหวีด
นะคะเชิญจังหวัดนนท์ค่ะ
อย่าเพิ่งเป่าลูกหวีดไม่ได้
ประชาชนนะคะที่ชาวจังหวัดนนท์ได้ประกาศไว้นะคะว่า
ภาษาอีสาน อย่าเป่าลูกหวีดโบราณได้ยินเสียง
เราจะไม่ยอมให้เลื่อนเลือกตั้งนะคะเราจะขอยื่นหนังสือเพื่อให้กกตนะคะได้รับทราบว่า
ขายตั๊กแตนนะมาขาย
ประชาชนต้องการเลือกตั้งตามที่ท่านได้ประกาศไว้ครั้งแรก 24 กุมภาพันธ์ 62 นะคะ ไม่อยากให้เลื่อนเลือกตั้งประชาชนต้องการเลือกตั้งนะคะจังหวัดนนท์ขอยืนยันคำนี้นะคะและถ้าท่านรับฟังแล้วอยากให้ไปพิจารณาและร่วมประชุมกับกกต.จังหวัดกกต.ของระดับประเทศด้วยนะคะ
ครับเชิญครับเชิญครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม เดินหน้าเลยครับ
เขาบริการข้างล่างแล้วถึงที่เลยมารอรับ
อันนี้
ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนผมศักดิ์สิทธิ์เฮงอรุณศาสตร์นะครับก็ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานจัดการเลือกตั้งวันนี้ทางผู้อำนวยการ
ครับได้ครับ
ไม่อยู่นะครับติดประชุมเกี่ยวกับเรื่องเตรียมการเลือกตั้งสสที่ส่วนกลาง
ค่ะ
ก็ได้มอบหมายให้ทางผมเนี่ยมารับหนังสือจากการติดต่อประสานงานกันนะครับผมก็ยินดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะท่านค่ะ
ครับ
ดีเลยค่ะเพราะท่านกำลังจะประชุมก็ขอฝากท่านกระตุกนิดนึงว่า
ก็
ได้ครับ
ประชาชนไม่อยากให้เลื่อนเลือกตั้งในเมื่อท่านอยากให้ท่านทำหน้าที่ให้ดีที่สุดท่านได้ประกาศมาแล้วท่านกกต.ใหญ่นะคะได้ประกาศมาแล้วว่า 24 กุมภาพันธ์ 62 จะจัดการเลือกตั้งทีนี้พรรคการเมืองก็พร้อมประชาชนก็พร้อมเหลือแต่ท่านกกต.ท่านคงจะพร้อมเพราะว่า งบประมาณที่ท่านได้ภาษีจากประชาชนไปนั้นมากพอสมควรที่ท่านน่าจะพร้อมในการจัดการเลือกตั้งนะคะ
ครับผม
แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ผมในฐานะผู้จัดการชุมนุมร่วมกับ กลุ่มคนอยากเลือกตั้งในฐานะที่ผมเป็นประธานเครือข่ายคนรุ่นใหม่จังหวัดนนทบุรีก็ได้ร่วมกันในภาคประชาชน
ครับ ครับ
นะครับได้ทำหนังสือยื่นต่อกกต.นนทบุรี
ครับ
นะครับว่าเรานะครับประชาชนชาวนนทบุรีทั้งคนรุ่นใหม่และรุ่นเก่าไม่ว่ารุ่นไหนๆที่เป็นคนในนนทบุรีหรือทั่วประเทศนะครับที่ส่งกำลังใจคอยจับตาดูการชุมนุมในวันนี้ที่จังหวัดนนทบุรีของเราเพื่อส่งเสียงให้กกต.จังหวัดนนทบุรีได้นำสารจากพวกเรานี้ ไปยื่นต่อกกต.ของประเทศนะครับว่าพวกเราต้องการเลือกตั้ง 24 กุมภาพันธ์เท่านั้นเพราะถ้าท่านเลื่อนไป 10 มีนาหรืออย่างที่ท่านบอกผมมองว่าต่อไปอาจจะเข้าข่ายเป็นการ ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญแล้วสุดท้ายการเลือกตั้งก็จะกลายเป็นโมฆะอยู่ดีนะครับแต่การเลือกตั้ง 24 กุมภาพันธ์นี้ผมมั่นใจว่าไม่มีปัญหาในการกระทบกับงานไม่ว่าจะเป็นพระราชพิธีราชาภิเษกอะไรก็แล้วแต่นะครับผมมั่นใจว่า 24 กุมภาพันธ์นี้ไม่ได้กระทบแน่ดังนั้นพวกเรานะครับพี่น้องครับบอกพี่ๆกกต.พร้อมกันเลือกตั้งวันที่เท่าไหร่ครับพี่น้อง ก็ฝากพี่ด้วยครับ
2 ค่ะ
ครับได้ยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
มากครับเลือกตั้งอย่างเดียวครับ
ตอนนี้ พี่น่าจะมีการลงลายมือชื่อไว้ซะหน่อยนะว่าใครเป็นใครชื่อ
ไม่ใช่
ได้ครับ
อะไร
ได้ครับ
นะเพราะว่าอันนี้มันเป็นกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
ดีหรอก
ค่ะได้ค่ะ
เฉยๆใครอย่างพี่เป็นประธานกลุ่มใช่ไหมฮะ
เครือข่าย
ประธานเครือข่ายใช่ไหม
ของผมเครือข่ายคนรุ่นใหม่
ได้ก็ลงชื่อไว้ซะหน่อยก็ได้นะครับ
นี่ฝากไว้ด้วยนะไม่ใช่ว่า 63นะจ๊ะถ้า63จะมาแหกอก
ได้ครับ ก็ขอนำเรียนไว้อย่างนี้ก่อนนะครับทางกลุ่มเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
ประชาชนก็อยู่ไม่ได้
ได้มายื่นแถลงการณ์ต้องการที่จะยืนยันว่าวันที่ 24 กุมภาพันธ์ใช่ไหมฮะถ้ามีการเลือกตั้งตัวสารตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะรีบนำส่งไปที่ส่วนกลางนะครับก็จะช่วยเป็นส่วน
พี่รักซีคนอยากเลือกตั้งเดี๋ยวผมเซ็น
เป็นตัวกลางในการนำส่งสารตัวนี้ไปให้นะครับ
ค่ะเป็นเสียงสะท้อนเพื่อให้
อยากให้กกต. ประกาศผลเลือกตั้งภายใน30 วันครับ
<laughs> ครับผม
เป็นข้อพิจารณาเพื่อประกอบการตัดสินใจของกกต.ระดับชาตินะคะ
ได้ได้ครับ ได้ครับได้ครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับ เหตุและผลมันก็ต้องรับฟังกันด้วยเนาะเราอยู่ในสังคมเดียวกัน
ค่ะ เรายินดีรับฟังอยู่แล้วค่ะแต่ท่านได้ประกาศต่อหน้าสาธารณชนมาแล้วว่า
ครับผม
24 กุมภาพันธ์ 62 นะคะ
มันไม่น่าจะมีปัญหานะ พอ24ถ้าทุกอย่างไปตามระบบ
พวกเราพร้อมถ้าเลือกตั้ง 24กุมภาพันธ์พวกเราพร้อมที่จะช่วยกกต.จังหวัดนนท์รณรงค์ด้วยซ้ำนะฮะ
มันก็ อ่าฮะ
นะพวกเราพร้อมที่จะช่วยกกต.จังหวัดนนท์รณรงค์ให้มีการเลือกตั้ง
เราต้องกา
24 กุมภาพันธ์แต่ถ้า
รได้ผู้นำมาจากเลือกตั้ง
เลื่อน พวกเราไม่เห็นด้วยนะครับก็อาจจะมีการยกระดับการชุมนุม มากกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับ
คือตอนนี้กกต.ก็ยังไม่ได้ประกาศ
ครับผม
ว่าเป็นวันที่เท่าไหร่
อ่าฮะ
เพราะยังอ้ำอึ้งอยู่ไงฮะ
ใช่ใช่
เพราะว่าตัวพระราชกฤษฎีกายังไม่ออกจึงยังไม่สามารถประกาศวันเลือกตั้งได้นะก็ต้องเดี๋ยวยังไงก็เราจะส่งสารขึ้นไป
ฮะใช่
สรุปว่าไม่ได้อยู่ที่กกต
อยู่ที่กกต.ครับก็เดี๋ยวพระ
ที่ว่าจะเลื่อน
ราชกฤษฎีกามีผลประกาศใช้มีผลประกาศบังคับใช้ก่อนแล้วก็จะถึงใช่ถึงจะ
หรือไม่เลื่อนอยู่ที่ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่า
คืออย่างนี้ค่ะบางครั้งประชาชนไม่ทราบเรื่องการทำงานเราอยากจะรู้ว่าเพราะเหตุใดถึงไม่กำหนดวันเลือกตั้งสักทีหรือรัฐบาลหรือกกต.
ตอนนี้ข่าวสารออกเยอะนะ
เราไม่ทราบว่าส่วนไหนเพราะประชาชนไม่เข้าใจค่ะว่าสาเหตุจากการที่ไม่เลื่อนเลือกตั้งหรือว่ามีแนวโน้มว่าจะเลื่อนเลือกตั้งเพราะเหตุใด
ข่าวสารออกเยอะแล้วก็เจอ
เพราะกกตมีอำนาจเต็ม
ประชาชนอยากจะทราบ
กกตจะสามารถแถลงข่าวได้ไหมครับว่าทำไ
ที่ ในการ ตัดสินใจ
ก็ถ้าเกิดมีตัวนี้ออกมา
มถึงไม่ประกาศ
มีตัวนี้ออกมาเชื่อว่าคงจะไปหลายจังหวัดนะใช่ไหม
ค่ะอันนี้วันนี้
ก็คงทางกกต.เอง
เรายินดีด้วย
เครือข่ายคนอยากเลือกตั้งก็มานะครับจานิวนะฮะ
ก็คงจะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเขาอยากจะรู้ด้วยนะฮะ
ว่าเพราะอะไร
อันนี้แกนนำ
ทางผมที่ส่งสารตัวนี้ไปก็จะ
เราอยากทราบ
ทำข้อเสนอแนะไปด้วย
ขอบพระคุณมาก
นะครับผมโอเคนะครับยินดีครับขอบคุณ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ยังไงฝากด้วยครับ
มาก
ขอบพระคุณจริงๆ
ครับผมได้ครับ
นี่ก็ตอนถ้ายังไงก็ดำเนินการแล้วก็ช่วงเวลาเลือกตั้งก็หวังว่าที่นี่จะโปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรม
โปร่งใสแน่นอนครับเพราะเป็นนโยบายของเราอยู่แล้ว
นะครับ นะฮะ ครับ
นะครับ
ครับครับ
เราจะได้คำตอบเมื่อไหร่ครับ
ครับผม ก็ติดตามข่าวครับติดตามข่าวผมเชื่อว่าข่าววันนี้น่าจะแรงพอสมควรแหละ
ติดตามข่าว
คือถ้าให้ผม
<laughs> นะคงไป ถึงตอนนี้ผมทราบว่ากกต.ก็น่าจะทราบข่าวแล้วล่ะนะแต่ว่าเดี๋ยวทางเราก็จะรีบประสานไปนะครับแล้วก็จะทำข้อเสนอแนะไปด้วย
ครับผม ครับ ก็ที่พี่บอกเมื่อสักครู่นี้ให้ติดตามข่าวใช่ไหมฮะถ้ากกต.ประกาศมาว่าเลื่อนเลือกตั้งพวกเราก็อาจจะมีการมาหา พี่ๆกกต.อีกสักครั้งหนึ่งเพื่อปรึกษา
เราอยากให้กกตใช้อำนาจเต็มที่
ได้
เป็นกำลังใจ
ของกกตที่มีอยู่
ประชาชนอยากให้ประกาศวันเลือกตั้งประกาศผลการเลือกตั้งภายใน30
ให้กกต. จังหวัดนนท์นะคะ
วันครับ
ได้ครับ
เป็นกำลังใจให้
คืออย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ในฐานะที่เราเป็นประชาชนครับตอนนี้กฎหมายมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ด้วยยังไงก็ขอให้ติดตามเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลกฎหมายนะครับเพราะกฎหมายมันมีผลบังคับใช้ใช่ไหมฮะเราในฐานะประชาชนเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายใช่ไหมฮะเราจะไปปฏิบัตินอกกฎหมายแล้วเราบอกเป็นประชาธิปไตยไม่ใช่แน่ๆนะครับก็ฝากไว้ด้วย
นี่เรา
แล้ว
ฝากทั้งกลุ่มไว้ด้วย
ก็ทำตามกฎหมายนะฮะ
นิดนึงครับ
นะฮะ
เราทำตามกฎหมายเต็มที่
อีกนิดนึงเป็นไปได้ไหมฮะว่ากกตจะสามารถชี้แนะหรือชี้นำว่า วันที่24ถ้ามีการจัดตั้งหรือมีการเลือกตั้งจริงๆเนี่ยมันก็ยังทัน ทันทุกอย่างพอจะพูดได้ไหมครับ
ช่วยฝากให้ชี้แจงคสช.
ไว้ทาง นู้นชี้แจงแล้วกัน
ก็ด้วยค่ะ
อยากชี้แจงได้ไหมครับ
ไว้ทางนู้นชี้
ค่ะ
ชี้แจงให้ประชาชนรู้ไงไม่ต้องชี้แจงให้ใครรู้อยากให้ชี้แจงให้ประชาชนรู้ว่า
ครับ ไว้ทางส่วนกลางเขาประชาสัมพันธ์เดี๋ยวผมจะฝากไป
ฝากไปครับผม
ค่ะ
แล้วกัน
ว่าถ้ามีการเลือกตั้ง24 กุมภาจริงๆเนี่ยมันทัน
ครับ
แล้วใครจะบอกว่าไม่ทันเนี่ยให้บอกออกมาให้แย้งออกมา
ต้องพูดบ้างไม่ใช่งุบงิบอยู่
เป็นกำลังใจให้กกต.
ประชาชนพร้อมนะครับพรรคการเมืองพร้อมครับ
ใช่
ได้ครับได้ครับนะครับ
หลังจากประกาศวันเลือกตั้งแล้ว 30 วันเลือกตั้งได้เลย
ก็ ยินดีครับครับผม
โอ
ครับ
โอเค
เคครับ
ประชาชน
ครับผม
ก็ไม่รบกวน
พร้อมครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ได้ครับครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ผมครับครับสวัสดีครับ
ครับ
เป็นกำลังใจให้ท่านค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับพี่น้องขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกกต.จังหวัดนนทบุรีด้วย เอาเป็นว่าอย่างนี้ครับตามสัญญาพวกเราชาวนนทบุรีคนรุ่นใหม่นนทบุรีประชาชนชาวนนทบุรีและคนอยากเลือกตั้งนนทบุรีนะครับอะไรนะฮะ เอาพูดว่านะครับเราก็เอาเป็นว่านะครับเราจะติดตามข่าวถ้าไม่มีข่าวสารตอบรับมาอย่างที่ดีเราก็จะมีการกำหนดการชุมนุมอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าพี่น้องที่ตามสัญญานะครับเดี๋ยวเราไปสักการะนะครับ พระบรมรูปทรงม้านะครับต่อได้เลยนะครับแล้วก็ กิจกรรมวันนี้ ของกลุ่มเครือข่ายคนรุ่นใหม่และคนอยากเลือกตั้งจังหวัดนนทบุรีนะครับก็ต้องขอจบกิจกรรมเพียงเท่านี้นะครับแล้วเราก็หวังว่าอาจจะได้พบกันใหม่นะครับขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วยครับ ขอเสียงปรบมือให้ตำรวจด้วยปรบมือให้ตำรวจด้วยครับ ดูแลเราอย่างดีดูแลเราอย่างดี
ไม่ตำรวจเลี้ยงอย่างเดียวนะเราไม่ได้เลี้ยงข้าว
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับพี่น้องครับถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับผมขอความร่วมมือนะครับตอนนี้ผู้ว่าท่านจะประชุมนะครับเราก็ให้ความร่วมมือนะครับออกไปจากตรงนี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ